สัมปจิชามินาสังสิโม พมมาจะมหาเทวาสพเพยขาปรายันติพมมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาราโภภวันตุเม มิเตภาหุหติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายะวิลาทายโยวิระโคนายังวิระอิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ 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 สัมปจิชามินาสังสิโม พมมาจะมหาเทวาสพเพยขาปรายันติพมมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาราโภภวันตุเม มิเตภาหุหติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายะวิลาทโยวิระโคนายังวิระอิงสา วิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิชามินาสังสิโม พมมาจะมหาเทวาสพเพยขาปรายันติพมมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาราโภภวันตุเม มิเตภาหุหติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายะวิลาทโยวิระโคนายังวิระอิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิชามินาสังสิโม พมมาจะมหาเทวาสพเพยขาปรายันติพมมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาราโภภวันตุเม มิเตภาหุหติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายะวิลาทโยวิระโคนายังวิระอิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ